กราบสวัสดีเพื่อนทุกคนด้วยนะครับ ก็ยังอยู่ในเกมของ Yu-Gi-Oh! Tag Force ในภาคที่ 2 ตอนนี้ก็ มาในช่วงวะ <laughs> มาในช่วงของ Tag Duel นะ Tag Duel Tournament ของหอราเยโร่ใน part ที่ 3 นะครับนะ ไม่พูดพร่ำทำเพลงกัน Duel นะฮะ
すでに僕の勝利は決している。お前に選択できるのは敗北の方法だけだ。
いいデュエルにしよう。
デュエル。
โอ้มาฮะ
行くぞ、私のターン。
รอ
ドロー。
ราเยโร่เขาเริ่มก่อนแล้วรอบนี้
こいつだ。モンスターを攻撃表示で召喚する。
เฮ้ยส่งมาจีน่าสไนเปอร์ไอ้การ์ดพวกนี้แม่งเด้งขึ้นมืออีกแล้วอ่ะ
手札から装備魔法発動する。
เอ้ยใช้การ์ดเวทสวมใส่ฮะแรโกอาร์มอฮะ การ์ดเวทสวมใส่ไว้นี้นะครับตราบใดที่คุณควบคุม monster ที่สวมใส่การ์ดใบนี้คู่ต่อสู้ของคุณจะไม่สามารถโจมตี monster ตัวอื่นนอกจาก monster ตัวนี้ได้โอ้โห เดือด
カードをセットする。
โอ้การ์ดหนึ่งใบฮะ
ターンエンドだ。
プロのタクティクス見せてやる。僕のターン。
รอ
ドロー。手札から魔法発動。
ใช้การ์ด Destiny Draw ฮะทิ้ง Destiny Hero หนึ่งใบจากบนมือฮะ หยิบอีกสองใบ
手札から魔法発動。
โอ้โหใช้การ์ดเวทมนต์นะ Fissure ฮะทำลาย monster เขาฮะ โอเค
カードをセット。
ออกการ์ดหนึ่งใบฮะ
ターンエンド。
เอ้ย ไม่ลงอะไรเลยวะ
行くぞ、僕のターン。ドロー。
วัยรุ่นอย่างเอสฟินิก
手札からフィールド魔法発動だ。
การ์ดเวทสนามฮะ The Century The Sky ฮะ การ์ดเวทสนามใบนี้นะครับความเสียหายจากการต่อสู้ของเผ่านางฟ้านะ จะกลายเป็นศูนย์นะฮะอ๋อโอเค
この瞬間、速攻魔法発動。
การ์ดเวทมนต์ฮะ ไซโคนฮะความเร็วสูงทำลายการ์ดเวทสนามไปฮะ เอาวะเอสฟินิกรู้เรื่องว่ะ
手札からフィールド魔法発動だ。
เอ้ยให้มันเถอะ อยากตั้งมากก็ตั้งเลยฮะ เอาเปลี่ยนไปฮะ
こいつでいく。モンスターを攻撃表示で召喚だ。
เฮ้ยส่งตัวแล้วเนี่ย monster เฮ้ยมันโจมตีเยอะจังวะ2,100
バトルだ。いっけー、モンスターでダイレクトアタックだ。
เฮ้ยมันพลังเยอะจังวะ มันโจมตีโดยตรงเลย โอ้ย เป็นการ์ดเผาแบบเทพๆ
このくらいくれてやる。
ターンエンドだ。
เพลงของผมแล้วเดี๋ยวเล่นให้ดูเว้ย Destiny Draw ก่อนเลยฮะ ทิ้งการ์ดไปก่อนเลย หยิบอีกสองใบ ชุบชีวิตเหรอมีใครชุบได้บ้างเนี่ย โอ้ยการ์ดเราไม่ค่อยดีเลยอะ เราจะต้องการการ์ดอีกไหม ถ้าเกิดต้องการมันจะหยิบดิสกายออกมาปะไม่มีดิสกายเอาฮะ การฝังที่ดูเกินไปครับผม เสียไร800ฮะ ดิสกายมาเร็ว ความสามารถพิเศษของดิสกายทำงานฮะเมื่อถูกอัญเชิญแบบกรณีพิเศษนะครับจะสามารถหยิบการ์ดอีก2ใบฮะ โอ้เดบูลิกายว่ะ เดสตินี่ดอก่อนฮะ ปล่อยตัวของเดบูลิกายลงสู่สารนะอีก2ใบเฮ้ยมาแล้วอ่ะ ดับเบิลกายไอ้แค่แต่ดับเบิลกายกูก็ตีไม่เข้าอยู่ดีนี่ว่ามันต้องเอาตัวที่ดีกว่านี้ งั้นหมอบดีนี้ไปก่อนนะดีชิลไปก่อน หมอบดีชิลไปก่อน มีดีเคาน์เตอร์ดีชิลเนาะ เอ้ยได้นี่เฮ้ยได้เราอัญเชิญได้ บ้าบอมาสเตอร์รีบอร์นะ เอาตัวของ เอ้ยจริงๆเราใช้อันนั้นก็ได้นี่เดโบลิกเนี่ย เอาตัวนี้ก่อนฮะ อัญเชิญแบบโจมตีฮะ แล้วก็ความสามารถพิเศษของเดโบลิกกายทำงานฮะ เอาตัวของเดโบลิกกายออกนอกเกมไป เราก็จะสามารถอัญเชิญพิเศษเดโบลิกกายจากใน deck ได้ครับ แล้วก็จังหวะนี้เราก็จะส่งเอเลเมนทัทุยเอเลเมนทันฮีโร่แอร์แมนครับในสภาพโจมตี แล้วก็ความสามารถพิเศษของเอเลเมนทันฮีโร่แอร์แมนทำงานครับผม search การ์ดฮะ เอาตัวของบูดดีขึ้นมือฮะ แล้วก็ ใช้ monster 3ตัวเป็นเครื่องสังเวยฮะ อัญเชิญพิเศษบูดดีลงมาครับผม นี่ครับผมนี่ฮะ นี่ฮะ อัญเชิญบูดดีในสภาพโจมตีมาเลยน้อง Welcome ดูไว้เอสฟินิกดูไว้วิธีการเล่นอ่ะ เป็นคนดูโหดมากนะผมจำได้คนดูมีคนหนึ่งอ่ะ ยังบอกให้ผมใส่การ์ดอะไรอะ Emergency Call ให้ใส่การ์ด Wise Man ใส่การ์ดอะไรอุ้ยขอบคุณมากครับแต่ว่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะวิดีโอเนี่ยผมอัดทิ้งไว้นะ ผมอัดทิ้งไว้ประมาณ 3-4 มันต้องจะ delay ประมาณ 2-3 วันนะครับ ผมคือพี่ก็บอกมาผมก็ปรับตลอดแล้วฮะแต่ว่ามัน delay นะครับแล้วเข้าใจด้วยนะมัน delay นะ คือคลิปที่ลงอะผมต่อคิวลงไว้นะครับ ต่อคิวลง ก็วันหนึ่งลงคลิปหนึ่งแต่ว่าผมอัดไว้เยอะ
リバースカードオープン。
แล้วก็มันก็จะเอ้าใช้การ์ดกับดักระเบิดอเนกประสงค์ฮะ
トラップ発動だ。
โอ้ทำลายตัวนั้นว่ะแต่ว่า มันจะคล้ายๆว่ามันจะรอวันลงครับถ้าเกิดเพื่อนๆอยากสนับสนุนผมก็กดนี่ก็ได้ฮะกด อะไรอะกดต่อสมาชิกครับ50 บาทต่อเดือนครับก็จะได้ดูคลิปที่ผมลงไว้ก่อนใครเลยนะครับ จะไม่ต้องรอคิวแต่ว่าท้ายที่สุดก็ได้ดูกันทุกคนนั่นแหละเนาะ
行くぞ、私のターン。ドロー。
รอ
こいつだ。モンスターを攻撃表示で召喚する。
โอ้ส่งมาชิน่าสไนเปอร์อีกแล้วตัวนี้แม่งมันเด้งขึ้นมือ
手札から装備魔法を発動する。
โอ้ใช้การไม่สงสัยฮะ United We Stand ฮะเพิ่มพลังโจมตีพลังป้องกัน800ฮะต่อ monster
バトル。覚悟しろ。
โอ้
モンスターで攻撃する。
แตกนะเนี่ยผมเนี่ย
ターンエンドだ。
ตึงว่ะ
プロのタクティクス見せてやる。僕のターン。
Draw
ドロー。
เอ็นฟินิกเร็วทำอะไรสักอย่างเร็ว
モンスターエフェクト発動。
ความสามารถพิเศษของเดบูริกายฮะส่งตัวเองออกนอกเกมครับผม
来い、モンスターを特殊召喚。
อัญเชิญเดบูริกายจากใน deck ในสภาพตั้งรับฮะ
カードをセット。
บอกการ์ด2ใบ
ターンエンド。
เดี๋ยวมันใช้ดีนะด้วยดีเคาน์เตอร์
行くぞ、僕のターン。ドロー。
มันมีดีเคาน์เตอร์กับดีชิลอะ
バトルだ。
เออดีเคาน์เตอร์ไหม
いけー、モンスターで攻撃だ。
การ์ดกับดัก
リバースカードオープン。
ทำงาน
トラップ発動。
ดีเคาน์เตอร์ครับผม monster ที่ตีมาก็จะแตกฮะการโจมตีก็จะไร้ผลด้วย
モンスターをセットだ。
บอก monster ตั้งรับอีกหนึ่งตัวฮะ
手札から魔法発動だ。
โอ้แม่งใช้การ์ดดาบไปแข่งแสงก็ไม่อยากให้เราตีแล้ว
カードをセットだ。
บอกการ์ดอีกหนึ่งใบฮะ
ターンエンドだ。
รอ เรามีอะไรบ้างเนี่ยเดตินี่เสียงเรียกจากสุสานวะ ผมว่าเราทำลายคุ้มนะ ทำลาย ไป เฮ้ยกดผิดกูไปกดอะไรวะเนี่ยโอ้โหเอาตัวนี้ก่อนฮะ เรียกดิสกายขึ้นมือฮะหยิบการ์ดอีก2ใบตัวนี้ถ้าอัญเชิญพิเศษเนี่ยจะสามารถหยิบการ์ดอีก2ใบ ไหวจามเอาใช้การ์ดนี่ฮะ โอ้ยใครนินทาผมพายุยักษ์ฮะทำลายหมดเลยทุกใบโอเค แล้วก็บอกการ์ดฮะ เอาการ์ด2ใบแล้วกัน ความสามารถพิเศษเอาไม่มีนะเดี๋ยวบริการมีตัวเดียว ผมว่าผมอัญเชิญดีกว่าหรือว่ายังดีวะ เพราะผมตีไม่เข้าอ่ะ งั้นเอาตัวของ Mystic Tomato เนี่ยสำหรับโจมตีแล้วกันนะ แล้วก็ battle ฮะ Mystic Tomato ฮะโจมตี monster ที่ตั้งรับอยู่ โอ้โห
モンスター効果発動だ。
มาร์เปโลฮะ มันน่าจะลด life point เรา 1,000 แต้มฮะแล้วก็ตัวมันเหมือนจะไม่ถูกทำลายจาก battle โอ้ย
行くぞ、私のターン。
ทำเล่นไป life point เรามันเหลือน้อยเนี่ย
ドロー。モンスターをセットする。
หมอมาตั้งรับหนึ่งตัว
手札から永続魔法発動する。
โอ้โหสัญญาสันติภาพเลยฮะการ์ดใบนี้ การ์ดเวทมนต์ใบนี้นะครับเป็นเวทต่อเนื่องนะผู้เล่นทั้งสองฝ่ายจะไม่สามารถประกาศโจมตีด้วย monster หงายหน้าที่มีพลังโจมตี 1,500 หรือมากกว่าได้ต้องจ่าย life point 1,000 แต้มในแต่ละ turn นะเพื่อรักษาให้การ์ดใบนี้ยังคงอยู่โอเค ทำงานดีฮะ Magic Jammer เลยฮะ ทิ้งการ์ดบนมือหนึ่งใบฮะเดโบลิกายลงไปฮะ แล้วก็ตัวของสัญญาทำลายไปแล้ว ดีเชนก็ใช้ฮะ
ターンエンドだ。
プロのタクティクス見せてやる。僕のターン。
ก็
ドロー。
สวย Dark City ว่ะ
手札からフィールド魔法のエフェクト発動。
เป็นวน Dark City ฮะ เป็นสนาม
モンスターエフェクト発動。
ความสามารถพิเศษของเนบูริกายฮะส่งตัวเองออกนอกเกมฮะ แล้วก็จะสามารถ
来い、モンスターを特殊召喚。
อัญเชิญเนบูริกายจากในเด็กได้ฮะแบบพิเศษ
手札から装備魔法発動。
ก็ใช้การ์ดเวทมนต์ฮะ การฝังที่เร็วเกินไปครับยอมจ่ายไลฟ์800ฮะ เพื่ออัญเชิญโอ้โหดูมันเจ็บนะ เจอพิเศษตัวอะไรมา พิสกายฮะ
来い、モンスターを特殊召喚。
แล้วก็ความสามารถพิเศษของพิสกายทำงานฮะเมื่ออัญเชิญแบบพิเศษจะสามารถหยิบการ์ดอีก2ใบ
モンスターエフェクト発動。
เนี่ยความสามารถพิเศษทำงานฮะจะหยิบการ์ดอีก2ใบ เฮ้ย
手札から魔法発動。
ในการ Emergency Call ฮะ น่าจะเอาตัวของ Airman ขึ้นมือฮะ
モンスターを生贄に捧げ、モンスターを攻撃表示で召喚。
ใช้ monster 1ตัวเป็นเครื่องสังเวยฮะ อัญเชิญตัวของ Dash Guy ลงมาในสภาพโจมตีฮะ
モンスターエフェクト発動。
ความสามารถพิเศษของ Dash Guy ฮะสังเวย monster ตัวเองฮะเพิ่ม life point 1,000ฮะ
バトル。
โอเค
いけ、モンスターでアタック。
โอเค
ターンエンド。
มันตีไม่ได้มาเมโลมันตีไม่ตาย
行くぞ、僕のターン。
มันต้องฆ่ามาเมโลยังไงวะเอาบูดดีมาดูดเหรอ
ドロー。モンスターを生贄に捧げる。
เฮ้ยใช้มาเมโลเป็นเครื่องสังเวยฮะ
モンスターを攻撃表示で召喚だ。
อัญเชิญเดอะเอเจนต์อะไรไม่รู้พลังโจมตี 2,400 ชิบหายแล้วฮะ
バトルだ。
เฮ้ยตายไหมเนี่ย
いけー、モンスターで攻撃だ。
อุ้ยเหลือเท่าไหร่วะเนี่ย เฮ้ยเอฟฟินิกซ์เหี้ยจะแพ้แล้วเดี๋ยว
このくらいくれてやる。
เอ้ย
ターンエンドだ。
เดี๋ยวแปลกๆนะเอฟฟินิกซ์ การเวทมนต์นะหายระวกจากบนมือฮะหยิบการ์ดอีก2ใบ อะไรวะเนี่ย เดดี้ดออย่าพึ่งดีกว่าหมอบการ์ดไปนี้ก่อนฮะ ก็ ส่งตัวของ มิติกโทเมโต้เป็นเครื่องสังเวยฮะเชิญดับเบิลกายลงมา แล้วก็ใช้ตัวของการ์ดเวทสวมใส่ครับผมดีเชนฮะ ใส่ตัวของดับเบิลกาย แล้วก็ battle ฮะ ดับเบิลกายโจมตีตัวของอะไรวะเนี่ย แล้วก็มันจะมีเอฟเฟกต์เพิ่มครับผม จากตัวของ Dark City ทำให้เราตีเข้านะครับ ก็ความสามารถของดีเชนทำงานเมื่อทำลาย monster เขาได้จะลด life point เขา500นะครับ แล้วก็ตีต่อฮะดับเบิลกายมันตีเบิ้ลได้ครับ แล้วก็ตัวของ แดชกายโจมตีผู้เล่นโดยตรงครับ โอ้ยเกือบแพ้เนี่ยทำเล่นไป ถ้ามันลงอะไรเยอะๆผมมีการ์ดอันนี้อยู่นะ แทร็ปนะครับ จบ turn ไปก่อนครับ แดชกายจะเปลี่ยนเป็นตั้งรับครับเมื่อ Battle Phase จบลง
行くぞ、私のターン。ドロー。
เมื่อจบ turn แต่การ์ดมันมีน้อย ลง monster ไม่ได้หรอก
カードをセットする。
เฮ้ยสบายเนี่ย
ターンエンドだ。
จบไปเอสฟินิกให้มันรู้ว่าเราเป็นใคร
プロのタクティクス見せてやる。僕のターン。
รอ
ドロー。バトル。いけ。モンスターでダイレクトアタックを行う。
กระบอกเวทไปเลยจบ แตก โอเค นึกว่ามันจะใช้กระบอกเวท เกือบแพ้เนี่ยคนนี้ทำเล่นแบบ จบยังอาจารย์คุณน็อตจบยัง แม่งยิ้มชนะว่ะ หมดยังว่าเหลือกี่คนวะ ไม่หมดแล้วเหรอ เฮ้ย โอ้ดูทีมที่ยังยืนอยู่ดิ BankYim กับเอสฟินิกฮะ เป็นคู่หูที่ดีมากฮะแล้วก็มันให้เงินรางวัลมาอีก 4,000 เฮ้ย สวยเฮ้ยหัวใจเต็มแล้วมาดู หัวใจเต็มแล้ว Check it out อะ เฮ้ยเพื่อนๆ หัวใจเต็มแล้ว หรือว่าเราจะไปเนื้อเรื่องเลยไหม ว่าหรือว่าค่อยก่อนดี หรือว่าตัดเป็น part ใหม่เนื้อเรื่อง ตัดเป็น part ใหม่ก็ได้นะหรือว่า part นี้เลยว่ามันจะเอา part ใหม่หรือ part นี้ part นี้เลยก็ได้ฮะไป นี่เครื่องหมายตกใจมาแล้วฮะไปฮะดูเนื้อเรื่องกัน ก็ตัดภาพมาที่ตัวของหอราเยลโล่นะครับก็เราก็จะเจอกับยูกิจูไดแล้วก็เอ้ย มิซาวะกับตัวของมันโจเมะก็ใส่ชุดแปลกๆนะชุดสีขาวนะครับแล้วก็เอ็ดฟินิกก็จะพูดถึงเกี่ยวกับข่าวลือนะ ที่ลามไปถึงหอราเยลโล่นะ แล้วก็เมื่อพบกับจูไดแล้วก็เทราโน่เขาก็บอกว่าตัวของมิซาวะกับ มันโจเมะเนี่ยเขาใส่ชุดแปลกๆ กำลังจะเข้าร่วมพวกสมาคมแห่งแสงนะ ประมาณนี้เนี่ย เราจะต้อง duel กับมันโจเมะแล้วก็มิซาวะในชุดสีขาวนะครับ เรื่องราวก็ประมาณนี้นะแต่ว่าถ้าเกิดเราชนะได้เนี่ยก็ไม่ได้รับการช่วยเหลือจาก คล้ายๆเขาเรียกว่าอะไรช่วยเหลือให้พวกนี้มันใส่ชุดปกติได้ครับนะต่อให้เราชนะจากการ duel เขาก็ยังเป็น ใส่ชุดขาวย้อมผมขาวอยู่นะครับ
すでに僕の勝利は決している。お前に選択できるのは敗北の方法だけだ。
俺様に盾つくとどうなるか、たっぷりと教えてやる。
โอ้โห มันโจเมชุดขาวอ่ะ
デュエル。
กับมิสวะแม่งยอมผมยี่อะไรวะเนี่ย
後悔するなよ。俺のターン。
โจ
ドロー。モンスターをセット。
หมอเริ่มตั้งรับหนึ่งตัวฮะ
カードをセット。
การ์ดหนึ่งใบ
ターンエンド。
プロのタクティクス見せてやる。僕のターン。
รอ
ドロー。手札から魔法発動。
การเวทมนต์จากบนมือฮะ ทำลาย monster ที่ตั้งรับอยู่ออกนอกเกมไหมฮะ
手札から魔法発動。
การเวทมนต์ Emergency Call ฮะ อาจจะเอาตัวของ Airman นะ
手札からフィールド魔法のエフェクト発動。
ใช้การ์ดเวทสนามฮะ Dark City ครับผม
この瞬間、魔法発動。
การ์ดที่หมอบอยู่ทำงานฮะเวทความเร็วสูงไซโคนฮะ ทำลาย Dark City ไป
来い、モンスターを攻撃表示で召喚。
ส่ง Elemental Hero Airman ลงมาสอบโจมตีฮะ แล้วก็ทำการ add การ์ด
モンスターエフェクト発動。
ขึ้นมือครับผม น่าจะเอาตัวของด็อกมามันจะเอาด็อกมาขึ้นมาก่อนเห็นไหมผมชอบเอาด็อกมาขึ้นมาก่อน
手札から魔法発動。
ก็ใช้การ์ดเวทมนต์ฮะ Destiny Draw ฮะทิ้งตัวของด็อกมากายลงสุสานฮะหยิบการ์ดอีก2ใบ
バトル。
การ์ดไม่ค่อยดีนะ
いけ！モンスターでダイレクトアタックを行う。
ตัวของแอร์แมนโจมตีผู้เล่นโดยตรงฮะ
そんな程度か。
カードをセット。
หมอบการ์ด1ใบ2ใบฮะ
ターンエンド。
楽しませてもらうよ。俺のターン。
วิศวะไม่เหมือนคนแก่ที่แบบมันย้อมยันคิ้วเลย
ドロー。手札から装備魔法発動。
เอ้ยใช้การ์ดเป็นมนต์ขโมยฮะชิบหายแล้วก็ดู
この瞬間、リバースカードオープン。
การ์ดกับดักทำงานฮะ
カウンタートラップ発動。
ไอ้แค่ Magic Jammer ที่เราใส่มาคุ้มมากเลยเพื่อนถ้าเกิดสังเกตในคลิปวิดีโออ่ะ มึงได้ใช้บ่อยจัดเลย โอ้โห Magic Jammer เราแม่งคุ้มอ่ะใส่ให้แบบ เอสฟินิกอ่ะ
モンスターをセット。
ออกมาจะตั้งรับหนึ่งตัวฮะ
カードをセット。
ออกการ์ด2ใบ
ターンエンド。
เดี๋ยวผมรอ การ์ดเราอะไรไปเนี่ย โอ้ไปฮะพายุยักษ์ทำลายไปก่อนคุ้มกว่า
何？
อุ้ยบาเรียศักดิ์สิทธิ์ด้วยว่ะแต่การ์ดเวทมนต์นะหายแล้วว่าหยิบการ์ดอีก2ใบ ก็ส่ง Elemental Hero ฮะแอร์แมนลงมาสอบโจมตี search การ์ดขึ้นมือครับ search เอาตัวของบูนดีขึ้นมือ เพราะเราไม่ได้ใส่ด็อกมากายใน deck เราอะ ก็ใช้การ์ดเวทสนามฮะ Dark City ครับ Dark City นะแต่ว่า monster เป็น Elemental Hero นะออกการ์ด1ใบครับ barrier ศักดิ์สิทธิ์ battle ฮะ ตี แล้วก็แอร์แมนอีกตัวตีผู้เล่นโดยตรงครับเฮ้ยไม่ยากว่ะ พวกลาเยลโล่ยากกว่าอีก
このくらいは必要経費だ。
ก็จบใช่ไหมฮะ
後悔するなよ。俺のターン。
ไม่ค่อยเก่งนะผมว่า
ドロー。さあ行け。
เอ้ย
モンスターを攻撃表示で召喚。
ส่งสเปียร์ดากอนอุ้ยพลังโจมตีเยอะ1,900แต่เมื่อตีเสร็จจะเปลี่ยนเป็นตั้งรับนะ
手札から魔法発動。
โอ้ยใช้การ์ดนี้ฮะ ถ้าเกิดมี monster เผ่ามังกรหงายหน้าอยู่นะครับจะทำลายการ์ดเป็นมวลการ์ดกับดัก1ใบฮะ แล้วก็สร้าง life point เสียให้เรา500ครับสร้างความเสียหายนะ
手札から魔法発動。
เฮ้ยใช้การ์ดเวทสวมใส่ฮะอะไรวะเนี่ยไม่เคยเห็นเลย ไว้ เวลนะฮะ ผ้าขนหนูฮะสีขาวนะ การ์ดเวทมนต์สวมใส่ใบนี้ครับหาก monster ที่สวมใส่การ์ดใบนี้โจมตีเอฟเฟกต์ทั้งหมดของการ์ดเวทมนต์หรือกับดักที่คู่ต่อสู้ควบคุมจะถูกยกเลิกจนกว่าจะสิ้นสุดขั้นตอนความเสียหายหาก monster ที่ถูกสวมใส่ถูกทำลายการ์ดใบนี้จะถูกส่งไปสู่ศาลจะได้รับความเสียหายเท่ากับ attack ของ monster ที่สวมใส่อุ้ย ผลเสียเยอะเหมือนกันนะเนี่ย
バトルだ。行け、モンスターで攻撃。
ผลของการ์ดเวทมนต์นี้ทำงานนะ หมายถึงน่าจะใช้ barrier ศักดิ์สิทธิ์ไม่ได้ฮะถ้าผมเดา
モンスター効果発動。
ความสามารถพิเศษของ monster ตัวนี้จะเปลี่ยนเป็นตั้งรับฮะ
カードをセット。ターンエンド。
プロのタクティクス
ตีมันเอฟินิก
見せてやる。僕のターン。
ดอ
ドロー。手札から魔法発動。
การเวทมนต์ฮะ Emergency Call ฮะเอาตัวของ ไวแมนขึ้นมือ
来い、モンスターを攻撃表示で召喚。
ส่งไวแมนลงมาในซอฟโจมตีฮะ
バトル。いけ、モンスターでアタック。
ไวแมนโจมตี monster ที่ตั้งรับอยู่ฮะ ความสามารถของผ้าสีขาวฮะจะลด life point มันจะไม่1,900ฮะ ตามพลังโจมตีตั้งต้นของ monster ที่สวมใส่
そんな程度か。
ก็แอร์แมนโจมตีผู้เล่นโดยตรงอีกเฮ้ยมันไม่เก่งเลยว่ะ
いけ、モンスターでダイレクトアタック。
เพราะ deck มันไม่ค่อยเก่ง
リバースカードだ。トラップ発動。
โอ้ยการ์ดกับดักอะเสียงเรียกจากสุสานน่าจะเอาตัวของสเปียร์ดากอนฮะ
さあ行け、モンスターを特殊召喚。
โอ้แม่งจะตีไม่เข้าฮะ แต่เดี๋ยวเรามี barrier ศักดิ์สิทธิ์ไม่ต้องฟออยู่นะ
ターンエンド。
楽しませてもらうよ。俺のターン。
Draw
ドロー。手札から装備魔法発動。
เฮ้ย ไอ้นี่ก็มีการ์ดไอ้ผ้าคลุมสีขาวเหรอ
モンスターを生贄に捧げ、モンスターを攻撃表示で召喚。
เอ้าเฮ้ยเดี๋ยว ใช้ monster เป็นเครื่องสังเวยอัญเชิญจักรพรรดิอะไรวะเนี่ย จักรพรรดิแห่งไฟแล้วมันจะสวมใส่ทำถ้วยอะไรวะเนี่ย
モンスター効果発動。
ความสามารถพิเศษของจักรพรรดิไฟฮะ เมื่อการ์ดใบนี้ถูกเรียกแบบสังเวยให้สุ่มทิ้งการ์ด1ใบจากมือฝ่ายตรงข้ามลงสู่สุสานหากการ์ดที่ทิ้งนั้นเป็น monster จะสร้างความเสียหายให้กับฝ่ายตรงข้ามเท่ากับเลเวลของ monster คูณ100มันมีแต่การ์ดเวทมนต์อ่ะ
バトルだ。行け、モンスターで攻撃。
リバースカードオープン、トラップ発動。
อันนี้เล่นไม่ดีอะเนี่ย มันใส่ผ้าคลุมแล้วมันสังเวยเฉยงงมาก ไปเรียนศักดิ์สิทธิ์มิโนฟอร์นะแตกไหมฮะ
ターンエンド。
คือมันเล่นงงมากเลยบอทผมว่าชนะแหละ battle แล้วตีธรรมดาก็ชนะแล้ว หมายแมนตีฮะ ก็แอร์แมนตีต่อฮะ โอ้อุตส่าห์ไปย้อมผมหลอนจัด โอ้
こんな負け方俺は認めん。もう一回デュエルしろ。
ดูมันโกรธแค้น
プロとして一つ忠告してやる。自分を見失うほど熱くなったら、デュエルは負けだ。
ได้มา500ไม่เยอะ เราจะกลับมาที่นี่บางครั้งนะ มันเป็นสมาคมแห่งแสงอะผมจำได้ว่าในการ์ตูนอะ ใช่ไหม เอสฟินิกก็เป็นคนของสมาคมแห่งแสงด้วยนี่ใช่ไหมนะถ้าผมจำไม่ผิด อันนี้ก็จบเรื่องของหัวใจ5ดวงไปนะครับนะถ้าเกิดเพื่อนชอบคลิปวิดีโอนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปแบบนี้ต่อไปด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายสวัสดีครับผม